ต้องคุ้มค่ารางวัลก็ต้องมี ผลงานสง่า แฟนคลับครับคลั่ง แม่แม่ที่ยังรักใคร อำเภอโนนไทย หลายๆที่ ชาวชัยภูมิ กลุ่มน้องพี่ ด้านหน้า เวทีคอยท่า เมืองด่านลิเกดังแม่แม่ก็ยังจำได้ ตะมิง เคยดังคุณยายก็ยังจำได้ขึ้นชื่อดอกไม้ หา มา บ้านข้าราชการเก่าแก่ฉันเอง หลวงรามเสรี เมียรักเนี่ย ตายจากไปนานหลายปีแล้วฉันเป็นพ่อม่ายเมียตายมีลูกติดมีลูกอยู่สองคน
จ๊ะเอ๋คุณพ่อขวัญเรียมไหว้ค่ะ
ไหว้พระเถอะลูกขวัญเรียม วาง
ค่ะคุณพ่อ
แหม เจ๋งเจ๋มาแต่ไกลเชียวโอ้โหวันนี้ใส่สีส้มใจตรงกันกับพ่อ
ก็เราพ่อลูกกันนี่คะแต่ว่าวันนั้นน่ะคุณพ่อ
อืม ว่ายังไงลูก
คุณพ่อเข้าไปทำไมในห้องว่างคะ
โอ้ยพ่อเนี่ยเห็นแกเองนอนเนี่ยไม่ห่มผ้าห่มก็กลัวจะหนาวก็เลยไปห่มผ้าห่มให้ลูก
ใช่เหรอคุณพ่อ
เออแต่ว่าลูกเอ้ยผ้าห่มน่ะซักซะบ้างนะลูกนะ
ทำไมล่ะคุณพ่อ
พอว่ากลิ่นมันทำแม่งทำแม่งยังไงก็ไม่รู้เหมือนปลาหมึก ยังไงอย่างนั้นเนี่ยลูกยังกับปลาหมึกย่าง
คุณพ่อจำกลิ่นคุณแม่มาใช่ไหมคะ
โอ้ยแม่เองก็ตายจากไปนานหลายปีแล้วลูกว่าแต่ว่าวันนี้โอ้โหแต่งตัวกันมาสองพี่น้อง ซะสวยชากันมาทีเดียวเชียวจะไปไหนมาไหนกันนะลูก
คุณพ่อคะ วันนี้ที่ขวัญเรียมมาหาคุณพ่อเนี่ยขวัญเรียมมีเรื่องอยากจะถามคุณพ่อค่ะ
ถามอะไรลูกถาม